สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามากินเมี่ยงหมูสามชั้นกันดีไหมเอ่ย วิธีทำง่ายมากๆเลย มาเจสซี่จะมาแชร์สูตรทำเมี่ยงหมูสามชั้นกันจ้า วัตถุดิบที่ต้มหมูมีดังต่อไปนี้ กระเทียม พริกไทยดำ น้ำปลา รากผักชี อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็หมูสามชั้นของเรา ห้าร้อยกรัม นี่ หลังจากนั้นเราก็มาลงมือทำกันเลย เติมน้ำลงไป สาม ลิตร หรือให้ท่วมหมูสามชั้นของเรานะจ๊ะ หลังจากน้ำเดือดเราก็ใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปเลยจ้า เมนูนี้เจสซี่ก็เพิ่งกินนะเนี่ย เคยทำมาแล้วหมูกรอบ ก็เลยลองทำต้มหมูสามชั้นดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปต้มได้เลย ระหว่างต้มเราอย่าลืม เปลี่ยนเป็นไฟกลางนะจ๊ะ ค่อยๆต้มมันประมาณ สี่สิบ นาทีจ้า ระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลย เจสซี่จะใช้พริกแดงกับกระเทียม สองอย่างนี้เท่านั้น แล้วก็น้ำมะนาว โขลกพริกแดงกับกระเทียมให้แหลกละเอียดเลยนะจ๊ะ พอหลังจากแหลกละเอียดดีแล้ว เราก็มาเริ่มปรุงรสกันเลย น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็โขลกให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายก่อนเลยอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะละลายยาก หลังจากนั้นเราค่อยเทน้ำมะนาวที่เราคั้นเมื่อกี้เนี่ย ลงไปได้เลย รสชาติไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ใจเลย ใครจะชอบเปรี้ยวนำหวานนำหรือเค็มนำ พอทำเสร็จอย่าลืมชิมก่อนนะจ๊ะ ถ้าโอเคแล้วก็เทใส่ถ้วยเล็กได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบธรรมดาของเจซี่ โอเค กลับมาที่หมูของเราต่อ ต้มไปแล้ว สี่สิบ นาที หมูก็เริ่มนุ่มแสนนุ่มแล้ว แล้วก็เอาขึ้นมาเลยจ้า เอาขึ้นมาวางไว้บนเขียงให้มันหายร้อนหน่อยนึงก่อน พอหายร้อนแล้วเราก็เชือดเป็นชิ้นๆเลยจ้ะ ชิ้นพอดีคำ ประมาณนี้นะจ๊ะ แค่นี้เมี่ยงหมูสามชั้นของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ทำง่ายมากๆเลยจริงไหม มา มาชิมกันว่ารสชาติอร่อยหรือเปล่า แหม่น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆจริงๆ นำผักมาแล้วก็หมูสามชั้นลงไป ตามมาด้วยผักชี ถ้ามีข้าวปุ้นนี่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ แต่เจสซี่ไม่เอาข้าวปุ้นเพราะมีข้าวอยู่แล้ว เทน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป แล้วก็ห่อมันเลยจ้า พอห่อเสร็จก็เอาเข้าปากเลยเอาละจ้ะ ลองทำตามดูนะคะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยล่ะ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า บาย มั่ว